สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี FC นะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนาๆทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ ช่องคนชอบตกปลา channel นะครับ วันนี้คนชอบตกปลา channel ก็พามาเยือนหมายคลองเชื่อมแม่น้ำบ้างครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าการมาเยือนคลองเชื่อมแม่น้ำจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็จะเอาคันอ่อนๆนะครับ มาเล่นนะครับ เล่นกับคลองเชื่อมแม่น้ำเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ถ้าโดนของใหญ่จะเป็นยังไงนะครับ คันระยะ 3.6 นะครับ สายเมนใช้ 3.0 ครับ สายหน้าใช้ 2.5 นะครับวันนี้กับคลองเชื่อมแม่น้ำนะครับ มาถึงนี่ก็ 10 โมงครึ่งกว่าๆครับ ตอนนี้ก็เกือบ 11 โมงแล้วครับ ก่อนเปิดคลิปก็โดนตะเพียนใหญ่ไปตัวแล้วครับ <laughs> ทดสอบดูนะครับ โดนใหญ่เลยก็ โอเคครับ ตอนนี้ก็พร้อมครับ เดี๋ยวเราไปตกปลากัน เหยื่อที่ใช้กับตัวเดิมนะครับนี่ครับ นี่ครับ กินดะนะครับ เหยื่อของคนชอบตกปลา channel นะครับ กินดะสูตรเด็ดสายคลองผ่านชัวร์ไม่กลัวเหงาเลยครับ ของเชื่อมแม่น้ำของธรรมดาก็กินนะครับ กินทุกป่า นานา FC หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดอยากใช้นะครับ ก็ทักมาได้นะครับที่เฟซนะครับ สุชาติตีแก้วหรือว่าคนชอบตกปลา channel shop นะครับเพจ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราไปตกปลากันครับ ไปลุยกันเลย ลุย แต้มแรกครับนะโอ้โหยังไม่ทันทำอะไรเลยครับนี่ครับ ลองเช็คหมายดูนะครับ เช็คหมายดูนะครับ หมานจัดครับมาเลยแต้มแรกครับ ถึงกับต้องลากขึ้นครับนี่ครับ ลากขึ้นเลยครับ โอ้ลากขึ้นครับ ลากขึ้นครับ โอ้โห ไม่ลากก็ไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ทำที่ตักครับนี่ครับ โอ้โห งามๆครับนี่ครับ แต้มแรกมาเลย โอ้โห แต้มแรกครับน้ามาเลย นี่ครับงามๆเลยครับ โอ้โห สวยงามครับนี่ครับ โอ้โหยังไม่ได้ประกอบที่ตักสวิงตักเลยครับ แล้วเธอก็มานะครับ ตาเพียนแต้มแรกเลย ตามกันต่อครับ โอ้โหแต้มแรกได้แต่เพียนใหญ่ไปแล้วนะครับ โอ้ตอนนี้เรียบร้อยครับ ตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ เล่นคันอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวดูนะครับคันอ่อนเจอปลาใหญ่จะเป็นยังไงนะครับ กับหมายคลองเชื่อมแม่น้ำครับ เดี๋ยวมาดูกัน คัน 3.6 นะครับ เวทอ่อนนะครับ ไปแล้วครับ โดนแน่ๆไม่โดนโอ้ย ว้าวครับว้าวโอ้โห เหี้ยได้เลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ครับไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วลงไหม ถอนครับลงแล้วครับโดนครับนี่โดนครับตัวใหญ่แล้วครับปลาอะไร เดี๋ยวมาดูกันโอ้โหโอ้โห นี่ครับนี่ครับบัลล่มครับ โอ้ยนะแต่ละตัว เดี๋ยวมาดูครับมาดูครับนี่ครับนี่ครับโอ้โห โอ้ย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 ของใหญ่ครับแต่ละตัว ของใหญ่ครับของใหญ่ของใหญ่ อ๋อเข้าเอาหลุดไหมหลุดไหมเกาะละมั่ง โอ้เอาเข้าแล้วครับโอเค โอ้โห แต่ละโตโอ้โหเลยครับแบบนี้ โอ้โห ใช้ได้ครับใช้ได้ โอ้ เต็มปากครับ โอ้ยแต่ละตัว แต้มสองก็โอเคครับนะโอ้โหมาดูครับ บันเทิงครับแบบนี้นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ โอ้ โห ฝ่ามือปิดไม่มิดนะครับนี่ครับ โอ้ยยังใหญ่ครับยังใหญ่กำมังครับแต้มสอง ใส่ครึ่งโลเลยครับ ไป โอเค โอ้แบบนี้มันแล้วครับถ้าเป็นอย่างนี้มันแน่นอนครับ ถ้ากินรัวๆแล้วโอ้โหเลยครับเอา มาถูกที่ถูกเวลาหรือเปล่าครับโอ้โหจะถูกที่ถูกเวลาก็เฮแล้วครับเอา โอ้ยน้ำหรือปลาเอา ไอ้ปลาครับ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 สุดแล้วครับ โดนครับโดนครับปลาครับตัวใหญ่อีกแล้วนะโอ้โห น้ำหนักมาครับน้ำหนักโอ้ยโอ้ยโอ้โหนี่ครับนี่ครับ โอ้โหมาเลยมาเลยน้ำหนักน้ำหนัก งามๆครับไซส์สวยๆครับโอ้ย กระมังครับกระมังนี่ครับแต่ละตัว โอ้โห นี่ครับนี่ครับโอ้โห แต่ละตัวครับบันเทิงนะครับแบบนี้ครับโอ้ย มันละครับมันละครับเอาละครับได้เรื่องครับ ไป โอเคเลยครับโอเคเลย ต่อครับต่อ เอาไปกัน ไปครับโอ้โห โอ้โหไปแบบนี้มันของใหญ่แล้วทำไมไม่โดนวะ โอ้ยไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อเอาไหมเอาไหม ลงโคตรสวยครับ ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วไปแล้วครับ วัดโดนแล้วครับไม่ต้องรีบครับไหลทีครับของใหญ่ครับของใหญ่ครับของใหญ่ ของใหญ่ครับนะแต่ไม่รู้อะไรแล้วครับ สุดเบียงแล้วครับคันอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับโอ้ ปลาอะไรช็อกเกอร์หรือว่ากาดำ ช็อกเกอร์หรือว่ากาดำเหมือนกาดำครับเห็นแวบๆนะ โอ้ยช็อกเกอร์เหรอ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ช็อกเกอร์เปล่าไซโลเปล่า เฮ้ย โอ้ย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 คันอ่อนคันอ่อน ช็อกเกอร์ไซโลโอ้โหแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันงัดก่อนโอ้โหช็อกเกอร์ครับโอ้โห นึกว่าปลาอะไรตกใจหมดเลย เห็นแล้วครับช็อกเกอร์ครับ หัวลากขึ้นเลยดีกว่าครับ โอ้โหช็อกเกอร์ใหญ่ช็อกเกอร์ใหญ่ โอ้ยไม่ธรรมดาครับตัวนี้ครับ โอ้ช็อกเกอร์ครับไซโลครับนี่ โอ้โห ช็อกเกอร์ไซโลครับโอ้โหเลยครับนะ โอ้โห ต้องเอาไปทอดซะละมั้งแบบนี้ โอ้โหตกใจครับนึกว่ากาดำนะครับโอ้ย โอ้โห โอ้โหนี่ครับนี่ครับโอ้ย เดี๋ยวปลดกันครับปล่อยไม่ได้ครับเอาเก็บไว้ครับ สปีชีส์นะครับโอ้โหไปทุกหน้าน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หมอขางดำอาละวาดด้วยครับตอนนี้ก็มีสปีชีส์นะครับนี่ครับ โอ้ย นี่ครับ alien species นะครับ ยังใหญ่ ช็อกเกอร์โอ้ยโอเคเลย งามๆเลยช็อกเกอร์ ไปครับไปครับโดนอีกแล้วโอ้โหไม่โดนเลยโอ้ยโอ้ยไม่น่าเชื่อเลย เจาะวัดอะไรขนาดนั้นท่านโอ้ย โอ้ย วัดอะไรขนาดนั้นมันไม่ถึงขนาดนั้นเลยไปวัดซะขนาดนั้นโอ้ ไปแล้วครับไปแล้วครับโดนแน่รอบนี้โดนแล้วครับโอ้ยสวยแล้วครับปลาอะไรสวยแล้วครับ โอ้โหเจมังครับเจมังนี่ครับโอ้โห โอ้ยปลามาไหลที่สวยเลย นี่ครับนี่ครับ โอ้ยเจมังเจมัง นี่ครับนะ เจมังเลยโอ้ยเราเธอกับมาครับ ตัวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ไหลสวยนะครับแม่เจมัง สวยงาม ลงเยอะครับลูดทุ่นลงหน่อยครับ ลงเยอะๆก็ต้องลูดตามนะครับถ้าไม่ลูดก็มีผลนะครับทุ่นก็จะโผล่เยอะเกินนะครับ ทุ่นโผล่เยอะเกินก็ทำให้เราหลอนนะครับวัดไม่ค่อยติดนะครับ ปรับไปตามเกมนะครับ ตกปลานะครับต้องปรับไปตามรูปเกมนะครับ น้ำขึ้นก็ลูดขึ้นนะครับน้ำลงก็ลูดลงตามนะครับทุ่นนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ ปืดโดนครับถอนอุ้ยหลุดอีกโอ้โหเอาโอ้โหหลุดยอดไม้ทุกทีเลยครับ โอ้ถอนที่สวยน่าจะเป็นปลาใหญ่ครับโอ้โหอยู่ๆก็ยกลอยครับ โอ้ยเสียดายครับเสียดาย โอ้ยน่าจะเป็นตะเพียนใหญ่ดูแล้ว ถอนโซโลโอ้โหเลยครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเป็นไปได้จังได โอ้เสียดาย อาการถอนสโลนี่หายากนะครับส่วนมากจะเป็นของใหญ่ โอ้โห เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน ถอนแล้วเริ่มถอนจะปุกแล้วครับปุกไหม ลงครับลงครับลงแล้วของใหญ่แน่ครับตัวนี้ครับโดนแล้วครับโอ้ยจะลงที่สวยครับปลาอะไร เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันตัวใหญ่ไหม ใหญ่หรือเล็กเดี๋ยวมาดูกันดูกันดูกันโอ้โหกำมังครับลงโซโลกะแล้วครับต้องเป็นกำมัง โอ้โหสวยครับสวยครับสวยครับ นี่ครับนี่ครับกำมังสวยๆเลย โอ้โหไซส์สวยครับตอนนั้น ไซส์เอาได้ครับไซส์เอาได้ โอ้ยนี่ครับนี่ครับ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับนี่ครับ โอ้โหไม่อยากจะตักนะครับตักแล้วเบ็ดมันเกาะสวิงนะครับก็เลยลากเขาครับนี่ครับ งามๆเลยโอ้โห ลงสโลครับ โอ้โห กินแบบนี้ก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวใหญ่ต้องมาครับเดี๋ยวต้องมีครับ ปึ๊บไป โอ้โห เดี๋ยวต้องมีเจ๊อื่นมาอีกครับดูแล้วเอ้ยโดนแล้วครับปลาอะไรไม่รู้กันครับนี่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 ครับโอ้ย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  โอ้ยสู้ครับสู้ครับ โอ้ยเจ๊มังใหญ่ โอ้ยเจ๊ผมครับเจ๊ผม ตัวไม่ใหญ่ครับครึ่งโล โอ้เจ๊ผมมาครับนี่ครับเอาแล้วครับ นี่ครับนะ เจ๊ผมเจ๊ผมก็มาโอ้โหเจ๊หวายมาแล้วตามด้วยเจ๊ผมครับเอา นี่ครับของเชื่อมแม่น้ำสวยงามเสมอนะครับ โอ้ยเจ๊ผมครับเจ๊ผมเจ๊ผมงามๆเลยไป โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยหลุด โอ้โห โชคดีไป หลุดครับนะโอ้โหไม่รู้ปลาอะไรครับ ทิ้งเซฟไปแล้วนะครับโอ้โหตามไปเก็บหลุดครับโอ้ยเสียดายเลย โดนครับมันกินงี้โดนครับโดนครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับปลาอะไรปลาอะไรโอ้โหเจ๊มังครับเจ๊มังครับตัวสวยครับตัวสวย นี่ครับนี่ครับโอ้โหมาอีกแล้วครับ โอ้เจ๊มัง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  โอ้ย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 เดี๋ยวก็หักเดี๋ยวก็หักเดี๋ยวก็หลุด อุ๊บเอ้ยขี้เกียจตักครับนี่ครับนี่ครับ แล้วเธอก็มา เจมังโอ้โห ตัวใหญ่ทิ้งเซฟหลุดครับตัวนี้เจมังได้ครับก็ใหญ่นะครับฝ่ามือเต็มๆครับนี่ สวยงาม สวยๆครับ ตะเพียนครับนะถอนครับถอนโอ้โหถอนขึ้นมาเลยนะครับเมื่อกี้ แล้วเธอก็ถอนนะครับโอ้โหตาเพียน ถอนครับถอน ปล่อยครับขว้างผิดครับไม่ลงกระชังนะครับ มาถึงตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วครับพอดีกว่าครับตอนนี้ก็ 3 โมงกว่าแล้วครับปลาไม่กินแล้วครับเดี๋ยวเลิกดีกว่าครับ หลังจากไม่ได้มานานนะครับหมายนี้ ย้อนกลับมาอีกทีก็กินดีเหมือนเดิมนะครับโอ้โหวันนี้โดนหลากหลายครับ สวายก็มีนะครับตะเพียนก็มากระมังก็ได้นะครับโอ้โห ถือว่ากินไซส์สวยๆเลยครับ กับคันอ่อนๆนะครับโอ้โห ผลงานปลารวมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับกับการนานๆเข้ามาทีนะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนชอบตกปลา channel ด้วยครับ ก่อนจะจากกันไปก็อีกเช่นเคยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ FC ทุกๆท่านนะครับก็ขอให้มีความสุข ความเจริญในหน้าที่การงานนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ ดูปลารวมกันครับปลารวมนะครับ 11:30 ถึงบ่าย 3นะครับ โอ้โห นี่ครับนี่ครับโอ้โห มีช็อกเกอร์นะครับ1ตัวนะครับ ก็พอได้แต้มนะครับ เดี๋ยวช็อกเกอร์จะโยนทิ้งไปนะครับช็อกเกอร์นะครับ โอเคเลย โอ้โหยังใหญ่ครับ นี่ครับแล้วเธอก็มานะครับแล้วเธอก็มา ช็อกเกอร์โอ้โห ตัวเป็นโลครับนะตัวเป็นโล กลับบ้านเราครับตอนนี้3 โมงครับ3 โมงกว่าๆครับ